รวมสี่เรื่องจริงชีวิตชาวปาเลสไตน์ หนึ่ง รัฐปาเลสไตน์มีพื้นที่ขนาดเล็กกว่าประเทศไทยถึง แปดสิบสอง เท่า พื้นที่ของรัฐปาเลสไตน์โดนแบ่งออกเป็นสองส่วนที่แยกออกจากกัน นั่นก็คือเขตเวสต์แบงก์ตั้งอยู่ชายฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน มีพื้นที่เพียง ห้าพันแปดร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร และฉนวนกาซาตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีพื้นที่เพียง สามร้อยหกสิบห้า ตารางกิโลเมตร และเมื่อเอาสองพื้นที่มารวมกัน ดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยมีพื้นที่เพียง หกพันสองร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งเล็กกว่าประเทศไทยของเรามากถึง แปดสิบสอง เท่า แม้พื้นที่ขนาดเล็กแต่มีประชากรที่อยู่ในฉนวนกาซาเนี่ยมากถึง สองจุดสอง ล้านคน จึงถือได้ว่ามีความหนาแน่นของประชากรสูง โดยเฉลี่ยแล้วมีคนมากกว่า เก้าพัน คนต่อ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร สอง ฉนวนกาซา ฉายาคุกเปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยนับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ที่กลุ่มฮามาสขึ้นสู่อำนาจในการดูแลฉนวนกาซา และในฝั่งของอิสราเอลได้ร่วมมือกับอียิปต์ประกาศปิดล้อมพื้นที่กาซาทั้งทางบกน้ำและอากาศอย่างถาวร กว่า สิบหก ปีที่ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในเขตฉนวนกาซาต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ถูกจำกัดสิทธิและเสรีภาพในการเข้าออก โดยมีจุดผ่านด่านทั้งหมด สาม จุด นั่นก็คือด่านอิสราเอล สอง จุด และด่านอียิปต์ หนึ่ง จุด โดยแต่ละจุดต้องขออนุญาตจากผู้คุมประตูจากทางการของอิสราเอลและอียิปต์ก่อน เพื่อขอใบอนุญาต และต้องผ่านการตรวจอย่างเข้มงวด นอกจากนี้ยังโดนจำกัดในการนำเข้าอาหารการกิน ยารักษาโรค วัสดุก่อสร้าง และสิ่งอื่นๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต จนมีคนเปรียบเปยว่าคนที่อยู่ในฉนวนกาซาเนี่ยเปรียบเสมือนลงโทษให้อยู่ในคุกเปิดตลอดเวลา สาม ชีวิตที่โดนริดรอนสิทธิ จากสถานการณ์สงครามทำให้การใช้ชีวิตของคนปาเลสไตน์ที่อยู่ในฉนวนกาซาเนี่ยยากลำบากลงกว่าเดิม เพราะต้องถูกจำกัดทั้งไฟฟ้า อาหาร น้ำ เชื้อเพลิง โดยปกติแล้วคนในฉนวนกาซามีไฟฟ้าใช้อย่างจำกัดอยู่แล้วค่ะ มีเพียงแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวัน แต่หลังจากที่อิสราเอลได้ปิดกั้นพรมแดน โลกของฉนวนกาซาก็เลยมีแต่ความมืดมิด ประชากรกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในฉนวนกาซาหรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนลงทะเบียนเป็นผู้ลี้ภัย ประชากรกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในฉนวนกาซาไม่สามารถเข้าถึงน้ำดื่มสะอาดได้ เนื่องจากการมีการขุดเจาะชั้นหินใกล้ชายฝั่งเกินควร บวกกับการแทรกซึมของน้ำทะเลและน้ำเสีย ทำให้น้ำประปามีรสเค็มและปนเปื้อน จึงไม่เหมาะต่อการบริโภคค่ะสาธารณสุขอยู่ในภาวะย่ำแย่ เนื่องจากแพทย์ไม่เพียงพอต้องเลือกดูแลรักษาผู้ป่วยจากอาการหนักไปเบา โดยตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง มีผู้ป่วย หนึ่งในสาม ต้องจบชีวิตลงขณะเฝ้ารอการรักษา สี่ ถูกควบคุมเกือบทั้งระบบ ปาเลสไตน์ยังไม่มีระบบเงินตราเป็นของตัวเอง เนื่องจากอิสราเอลไม่ยินยอม ปัจจุบันเงินตราที่ใช้เนี่ยเป็นสกุลเงินเชคเกิลของอิสราเอล และสกุลเงินดีนาร์ของจอร์แดน ปาเลสไตน์พาสปอร์ตเนี่ยถูกจัดอยู่ใน rank ที่ หนึ่งร้อยหก สามารถบินโดยไม่ต้องขอวีซ่าเพียงแค่ สิบเอ็ด ประเทศเท่านั้น ซึ่งจัดว่าเป็น rank ที่ต่ำที่สุดในการจัดลำดับ ทางการอิสราเอลได้ควบคุมประชากรของชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซา โดยนับตั้งแต่ก่อตั้งรัฐมา Palestinian National Authority หรือ พี เอ็น เอ เป็นคนออกบัตรประชาชนให้แก่ชาวปาเลสไตน์ โดยต้องขออนุญาตทางการอิสราเอลเป็นผู้อนุมัติ ระบบบัตรประจำตัวมีสีที่ต่างกัน แต่ละสีเนี่ยจะกำหนดถึงสถานที่ที่ผู้อยู่อาศัยทำงาน และสิทธิอื่นๆที่พวกเขาสามารถเข้าถึงได้ ซึ่งระบบการระบุตัวตนนี้คล้ายคลึงกับระบบผ่านในแอฟริกาใต้ที่มีการแบ่งแยกสีผิว